4 มกราคม 2566 ครับ คุณเชื้อชายนิลการและผมรุตคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
กามวยไทยเลยครับนี่ครับขึ้นมาก็ใส่เลยครับ ซุปเปอร์บอล VK เขาใหญ่ น้ำหนักน้อยๆแต่ว่าอาวุธนี่ไม่ธรรมดาแน่ครับ
ประเภทเคลื่อนไหวรวดเร็วครับแต่ว่าอาวุธครับเหมือน เป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วครับเปลืองโสเจือนครับโอ้โหแข้งขวาซุปเปอร์บอลออกสกัด
เดินชนเลยครับทางด้านของ เรื่องโสเจือดโอ้ยตั้ง
วันนี้โอ้โห เจือด สบายสบายครับ
หันล่างไปก่อนนะครับ ซ้ายหน้าของซุปเปอร์ให้ดีครับ โดนก่อนไปก่อนหรือเปล่าครับซ้ายหน้ากับขวาหลังลงล่างครับเดินกระแทกซ้ายหวดขาอีกแล้ว
แม่ครับเป็นฝ่ายเดินลุกไล่ซุปเปอร์บอลเข้าไป แม่ตื่นเต้นหรือเปล่าครับวันนี้ซุปเปอร์บอล
แม่ฝีเร่งกองรบเลยครับ ดูทำท่ายางจะไม่ดีแล้วครับยางล่างโอ
เอายังไงครับยังไงครับโอ้โห
้ ยางแตกครับ ซ้ายหน้ายางแตกครับดูลูกพี่เลยครับ โอ้ดูแล้วรอดยากครับดูแล้วรอดยากครับเรียบร้อยครับน็อกเลยครับจบข่าวช่อง8ครับ ไปเร็วมาเร็วครับ
โอ้วันนี้ใช้เวลาไม่เปลืองเลยครับสำหรับเปลืองโสเจือนนักมวยจากกัมพูชาครับ
ดูนะครับนี่ครับเจาะมาแต่ต้นเต็มแล้วครับนี่ครับซ้ายซ้ายโอ้โห3 เม็ดนี่ครับ โอ้ยรู้เรื่องเลยครับ 4-5 เม็ดครับ3 ดอกแรกนี่เต็มเต็มครับ ซ้ายหน้ายางแฟบยางแบนไปแล้วครับ กรรมการนับแล้วเห็นอาการโบกมือลาเลยครับแม่ฝีเร่งกองรบเลยครับ ดูทำท่ายางจะไม่ดีแล้วครับยางล่างโอ
เอายังไงครับยังไงครับโอ้โห
้ ยางแตกครับ ซ้ายหน้ายางแตกครับดูลูกพี่เลยครับ โอ้ดูแล้วรอดยากครับดูแล้วรอดยากครับเรียบร้อยครับน็อกเลยครับจบข่าวช่อง8ครับ ไปเร็วมาเร็วครับ
โอ้วันนี้ใช้เวลาไม่เปลืองเลยครับสำหรับเปลืองโสเจือนนักมวยจากกัมพูชาครับ
ดูนะครับนี่ครับเจาะมาแต่ต้นเต็มแล้วครับนี่ครับซ้ายซ้ายโอ้โห3 เม็ดนี่ครับ โอ้ยรู้เรื่องเลยครับ 4-5 เม็ดครับ3 ดอกแรกนี่เต็มเต็มครับ ซ้ายหน้ายางแฟบยางแบนไปแล้วครับ กรรมการนับแล้วเห็นอาการโบกมือลาเลยครับ ดูนะครับนี่ครับเจาะมาแต่ต้นเต็มแล้วครับนี่ครับซ้ายซ้ายโอ้โห3 เม็ดนี่ครับ โอ้ยรู้เรื่องเลยครับ 4-5 เม็ดครับ3 ดอกแรกนี่เต็มเต็มครับ ซ้ายหน้ายางแฟบยางแบนไปแล้วครับ กรรมการนับแล้วเห็นอาการโบกมือลาเลยครับซ้ายโอ้โห3 เม็ดนี่ครับ โอ้ยรู้เรื่องเลยครับ 4-5 เม็ดครับ3 ดอกแรกนี่เต็มเต็มครับ ซ้ายหน้ายางแฟบยางแบนไปแล้วครับ กรรมการนับแล้วเห็นอาการโบกมือลาเลยครับ
Cambodia เรื่องโซเจือนยินดีด้วยครับกับผู้ชนะ